รินลณี วงศ์สว่าง กรุงเทพมหานคร ดิฉันรวยได้ขนาดนี้เพราะเครื่องรางทั่วไปชิ้นนี้ค่ะ วันนี้อยากจะมาแบ่งปันเรื่องราวที่แปลกประหลาดมากกับทุกคนค่ะ เพิ่งเกิดขึ้นกับดิฉันเมื่อไม่นานมานี้เองค่ะ ขอบอกก่อนเลยค่ะว่าดิฉันเป็นคนที่สงสัยคนที่เชื่อเรื่องทำนายดวงชะตาแล้วก็พวกเรื่องอื่นๆที่ไม่สามารถอธิบายได้มากๆเลยค่ะ แล้วปกติก็คือหัวเราะเยาะตลอด เวลาเห็นคนซื้อพวกเครื่องรางหรือทำพิธีกรรมต่างๆเพื่อหวังเรื่องโชคเรื่องเงินหรือว่าความรักดิฉันคิดอยู่เสมอค่ะว่าเรื่องพวกนี้มันไม่ได้ผลและไม่ได้ช่วยอะไรด้วย ทั้งยังเสียเงินแล้วก็เวลา ดังนั้นอย่าก็คิดเลยค่ะเรื่องพวกนี้มันจะสร้างความประทับใจหรือทำให้ดิฉันประหลาดใจได้ หลังจากนี้คุณจะเข้าใจว่าทำไมดิฉันถึงพูดเรื่องนี้ ขอเริ่มเรื่องตัวเองเลยแล้วกันนะคะ น่าเสียดายที่ตลอดชีวิตของดิฉัน ต้องทำงานหนักและรายได้น้อยดิฉันเก็บเงินทุกบาททุกสตางค์แล้วก็ไม่ได้ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเลย และแน่นอนค่ะว่าดิฉันต้องการรายได้มากขึ้นและมีชีวิตที่สดใสมีชีวิตชีวายิ่งขึ้นเช่นเดียวกับคนอื่นๆแต่มันก็ไม่ได้แบบที่ใจต้องการไม่ว่าจะพยายามมากแค่ไหนก็ตาม สองสาม ปีที่ผ่านมาดิฉันทำงานเป็นแคชเชียร์ที่โลตัสค่ะ ตอนทำงานก็ได้เจอลูกค้าแปลกๆหลายแบบเลยค่ะ ทั้งตลก โง่เง่า น่ากลัวมีเรื่องเยอะแยะมากมายเลย แต่มีหนึ่งในลูกค้าแปลกๆเหล่านี้ที่เปลี่ยนชีวิตของดิฉันไปเลยค่ะ มันเป็นวันธรรมดาธรรมดาวันหนึ่งค่ะตอนกลางวันลูกค้าไม่เยอะเท่าไหร่ มีผู้หญิงหน้าตาดีคนหนึ่งมาคิดเงินที่ช่องของดิฉัน เธอก็ซื้อของทั่วไปแหละค่ะอย่างเช่นนมขนมแล้วก็ผลไม้ ผู้หญิงคนนี้มีออร่าของคนดีส่องออกมาเลยล่ะค่ะ พอถึงเวลาจ่ายเงินเธอก็ยื่นเงินมาสามร้อยบาทแล้วพูดว่าขอบคุณนะคะไม่ต้องทอนค่ะ ราคาของที่ซื้อคือหนึ่งร้อยยี่สิบสองบาทมันทำให้ดิฉันประหลาดใจมากจริงๆค่ะสองวันต่อมา ดิฉันเจอผู้หญิงคนนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ เธอก็มาคิดเงินที่ช่องของดิฉัน แต่รอบนี้ในมือเธอมีแค่เครื่องรางชิ้นเล็กๆเท่านั้นค่ะ คุณคิดว่ายังไงคะ และใช่ค่ะเธอยื่นเงินให้ห้าร้อยบาทไม่รับตังทอนและเดินจากไปแบบเงียบๆตอนพักเที่ยงดิฉันก็เล่าเรื่องผู้หญิงแปลกๆคนนี้ให้พนักงานคนอื่นฟัง แล้วก็ได้รู้ว่า เธอคนนี้ไม่ได้จ่ายเงินแบงค์ใหญ่แล้วไม่เอาเงินทอนกับดิฉันเพียงแค่คนเดียว ดิฉันสงสัยมากค่ะว่าทำไมเธอถึงไม่เอาเงินทอน คนรวยปกติจะโลภมากแล้วเก้ขี้เหนียวกับเงินทุกบาทนี่คะ เรื่องนี้อยู่ในความคิดดิฉันตลอดเลยค่ะ มันเป็นเรื่องที่ผิดปกติมากๆหลังจากนั้นไม่นานคำถามของดิฉันก็ได้รับคำตอบค่ะ ครั้งหนึ่ง ดิฉันรู้สึกปวดหัวมากในระหว่างทำงานเลยขอไปพักอยากสูดอากาศบริสุทธิ์เลยออกไปยืนตรงถนนด้านนอกทางเข้าของห้างค่ะ ตอนยืนอยู่ก็เห็นผู้หญิงคนนี้แหละค่ะเดินออกจากห้าง ดิฉันคิดว่าจะพลาดช่วงเวลานี้ไปไม่ได้เพราะรู้สึกทึ่งกับเรื่องตอนนั้นมากๆดิฉันถามคำถามกับเธอตรงๆแบบไม่ลังเลเลยค่ะสวัสดีค่ะ ขอถามหน่อยได้ไหมคะว่าทำไมคุณถึงไม่เคยรับเงินทอนเลยล่ะคะ แบบที่คุณเคยให้ดิฉันก็ประมาณ สองสามร้อย บาทแล้ว อย่าหาว่าดิฉันยุ่งเลยนะคะ แต่คุณมีทำงานแล้วมีรายได้มากขนาดนี้จริงๆเหรอคะ หวัดดีจะเธออยากได้เงินอีกหรอจ๊ะ ฉันให้ได้อีกนะ ผู้หญิงคนนั้นตอบแบบไม่ลังเลเลยค่ะ จริงๆแล้วในตอนนั้นดิฉันคิดว่าเธอน่าจะเป็นโรคประสาทอะไรสักอย่าง แต่เธอคนนี้ก็ดูค่อนข้างปกติดี แล้วดิฉันก็ถามต่อค่ะทำไมคุณถึงใจดีกับคนแปลกหน้าขนาดนี้ล่ะคะ คุณปล้นธนาคารมาแล้วตอนนี้ก็รู้สึกผิดอะไรแบบนี้หรอคะ ดิฉันถามไปเล่นๆแล้วผู้หญิงคนนั้นหัวเราะออกมาอย่างจริงใจไม่ใช่แบบนั้นเลยค่ะเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาฉันก็เป็นแบบเดียวกับคุณนี่แหละค่ะทำงานเป็นแคชเชียร์ที่ปั๊มน้ำมัน รู้ดีค่ะว่างานหนักขนาดนี้แต่ให้เงินเดือนเท่าไหร่ เลยตัดสินใจว่าตอนนี้ฉันมีโอกาสแล้วทำไมถึงจะไม่ช่วยล่ะขอโทษด้วยค่ะถ้าดิฉันยุ่งมากเกินไป แต่ช่วยบอกได้ไหมคะว่าคุณกลายมาเป็นแบบนี้ได้ยังไง ถ้าเมื่อก่อนคุณก็เคยทำงานเป็นแคชเชียร์ด้วยเหมือนกัน หรือว่าคุณได้สามีรวยเหรอคะ ไม่มีได้มีสามีรวยหรอกค่ะแต่นี่คือพอดีดิฉันจัดการทุกอย่างได้แบบง่ายๆเลยค่ะ งั้นช่วยบอกทริคหน่อยได้ไหมคะอย่าพูดเป็นปริศนาแบบนี้เลยได้ค่ะแต่ขอบอกก่อนนะคะว่ามันยากที่จะเชื่อ จากนั้นเธอก็เริ่มพูดถึงเครื่องรางหนึ่งแบบยาวๆเลยค่ะ บอกว่าเครื่องรางพวกนี้มีมาตั้งแต่เมื่อ สามพัน กว่าปีก่อนและตอนนี้เป็นเครื่องรางของขลังที่สำคัญที่สุดของทิเบตมีคนจำนวนมากอยากได้เครื่องรางพวกนี้ บางคนก็มีเงินไม่พอบางคนก็กำลังมองหาความรัก ถ้าอยากให้ฝันเป็นจริงคุณต้องอธิษฐานและต้องดูแลด้วยพลังงานที่ดีซึ่งจะแผ่ออกมาจากเครื่องรางนี้ค่ะ อันนี้ของดิฉันมัน work นะคะเห็นได้ชัดว่าตอนนี้เงินสำคัญกับดิฉันมากกว่าเรื่องสามีซะอีก ดิฉันก็ไปเอาเครื่องรางนี้ตามคำแนะนำ คนรู้จักก็เอามันแขวนไว้เก้กับตัวค่ะ เธอพอใจมาก ดิฉันยังข้องใจอยู่เลยค่ะเธอบอกเว็บไซต์ที่สั่งซื้อเครื่องรางตัวนี้มาให้ด้วยนี่เรื่องจริงหรอคะเนี่ยมันคือเครื่องรางอะไรกันที่เรียกเงินมาให้เราได้ จริงค่ะถ้าคุณอยากได้ดิฉันจะให้ลิงก์ที่คุณสามารถสั่งซื้อเครื่องรางนี้ให้ค่ะคุณจะเข้าใจเองค่ะถ้าคุณตัดสินใจได้แล้วเธอหยิบโทรศัพท์ออกจากกระเป๋าของเพื่อหาลิงก์นั้นให้ สักพักเธอก็โชว์ร้านค้าออนไลน์ร้านหนึ่งให้ดูแล้วบอกให้ถ่ายรูปหน้าจอไว้จะได้หาซื้อเครื่องรางนี้ได้ในตอนหลังนี่มันเป็นเรื่องล้อเล่นหรือเปล่าคะเนี่ย ไม่ใช่ค่ะต้องลองนะคะคุณจะไม่เสียใจแน่นอนค่ะเธอรอจนกระทั่งดิฉันถ่ายรูปเสร็จแล้วก็เดินจากไปดิฉันคิดว่าทั้งหมดนี้เป็นเรื่องไร้สาระซะมากกว่าแต่เธอคือใช้เงินแบบไม่คิดเลยจริงๆแล้วอีกอย่างนี้มันคือเรื่องที่ไม่ตลกแล้วค่ะพอถึงบ้านเลยลองเข้าเว็บไซต์นี้ดูถึงแม้ว่าเครื่องรางพวกนี้จะดูน่าสนใจมากและราคาก็ไม่แพงด้วยแต่ดิฉันก็ยังสงสัยอยู่ดีค่ะ ในตอนท้ายของเว็บไซต์เห็นว่าเครื่องรางนี้มีส่วนลดตั้งแต่ สิบเปอร์เซ็นต์ จนถึงสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยโคแต่เพราะดิฉันยังลังเลอยู่ว่าจะซื้อดีไหมเลยตัดสินใจด้วยตัวเองว่าจะซื้อเฉพาะที่ได้ส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เลยกดปุ่มแล้วได้รางวัลส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆด้วยค่ะเอาละนี่คงจะเป็นสัญญาณของโชคชะตาที่บอกว่าจะต้องซื้อแน่ๆเลยดิฉันเลยตัดสินใจสั่งซื้อเครื่องรางนี้ค่ะขั้นตอนการสั่งซื้อคือง่ายมากๆค่ะดีใจมาก ของมาส่งค่อนข้างเร็วด้วยค่ะเครื่องรางมีลักษณะดังนี้ค่ะ เริ่มใส่เครื่องรางนี้วันแรกวันที่สองวันที่สาม ดิฉันเริ่มสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงหลังจากหนึ่งสัปดาห์ค่ะเริ่มมีตัวตนในที่ทำทำงานค่ะแล้วก็ได้รางวัลหลังจากนั้นไม่นานก็เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้ดูแลระบบได้เพิ่มเงินเดือนด้วยค่ะ หลังจากนั้นเลยตัดสินใจจะลองเสี่ยงโชคของตัวเองดูเลยซื้อลอตเตอรี่แล้วก็เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะที่ถูกหวยแม้จะเป็นจำนวนเงินไม่มากแต่ก็คือนับว่าถูกใช่ไหมล่ะคะการเปลี่ยนแปลงยังไม่ได้จบแค่นี้นะคะ หลังจากนั้นสามสัปดาห์ดิฉันลาออกจากซุปเปอร์มาร์เก็ตเลยไปโพสต์ประวัติบนเว็บไซต์หางานในวันเดียวกันก็มีคนโทรหาและพวกเขาก็เสนอตำแหน่งที่ยอดเยี่ยมให้ค่ะเป็นงานในบริษัทต่างชาติขนาดใหญ่แล้วรู้ไหมคะว่า ดิฉันยังประหลาดใจอยู่เลยที่ปาฏิหาริย์มีจริง คุณอาจไม่เชื่อดิฉันนะคะ นี่ตัวเองก็ไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆค่ะ แต่ถ้ามีคนอยากลองโดยเฉพาะสำหรับคุณแล้ว ดิฉันจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนี้ค่ะ เหรียญเครื่องรางนี้อยู่ติดตัวดิฉันตลอดค่ะ และยังคงนำโชคดีมาให้เสมอ แม้ว่าดิฉันจะไม่ต้องการเงินมากๆแล้วก็ตาม อยากจะบอกคุณว่าถ้าอยากจะมีความสุขและมีชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองมันไม่จำเป็นที่จะต้องเดินทางหลายพันกิโลเมตรเพื่อไปพบคนที่ต้มตุ๋นหรือหาสิ่งที่จะช่วยได้หรอกค่ะ ทุกวันนี้ปัญหามากมายก็แก้ได้บนอินเทอร์เน็ตแบบในกรณีของเครื่องรางนี้ยังไงล่ะคะ